สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับเป็นไพ่ของ Six of Wands หรือหกไม้เท้านะครับดูเหมือนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังกลับมาด้วยความรู้สึกที่ต้องการความรักความรู้สึกดีจากชาวราศีกรกฎ ก็เลยทำนายว่าความรักที่คุณเคยเดินจากไปนะครับที่เคยหายไปและกลับมารักตัวเองแล้วเนี่ยหมายถึงการที่ชาวราศีกรกฎหลายท่านในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับที่ผ่านมาจนถึงถึงหนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมและหนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาและตอนนี้เนี่ยเหมือนกับชีวิตของเราเริ่มเดินหน้าเรื่องของการงานเริ่มเดินหน้าต่อในเรื่องของครึ่งปีหลัง ก็เลยทำนายแบบนี้เลยนะกันว่าในช่วงสิงหาคมจนถึงสิ้นปีเนี่ยเหมือนชีวิตของคุณไปโฟกัสเรื่องการเดินต่อการเดินหน้าเรื่องของการงานความรักความสุขการเปิดรับในเรื่องของโชคชะตา ถือช่อดอกไม้เห็นไหมเอาความรักเอาความรู้สึกดีให้กับตัวเราเองนะครับและมีการเดินทางสายดีสายบุญนะครับหรือเดินทางทำสิ่งดีๆการกระทำดีให้กับชีวิตของตัวเราเองมากขึ้นก็เลยมีใครสักคนนึงที่เคยเก่าเคยแก่เคยเก่าเนี่ยกลับมาขอความรักกลับมาขอสิ่งดีจากเขาคืนจากคุณคืนก็เลยมีไพ่ของการที่เป็น Two of Pentacles เข้ามาหรือไพ่สองเหรียญหมายความว่าการใช้เวลาของกันและกันเนี่ยมันทำให้เขาทบทวนได้นะครับเรื่องของความสำคัญเรื่องของสิ่งที่มีคุณค่าที่ตามหาที่หายไป ก็เลยทำให้ว่า Two of Pentacles จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ตอนมีไม่รักษาตอนหายไปตอนเลวร้ายตอนชั่วร้ายตอนมีปัญหาเนี่ยกลับคิดได้กลับอยากได้คืนก็เลยทำนายว่า Two of Pentacles หรือไพ่สองเหรียญใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎที่เลิกราหรือจากไปหรือเปลี่ยนไปมีคนอื่นนิ่งเฉยเย็นชาวันเวลามันพัดผ่านสิ่งไม่ดีวันเวลามันพัดผ่านสิ่งดีและสิ่งไม่ดีต่อกันและกันนะมันทำให้คนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านกลับมาย้อนคิดกลับมาทบทวนความสัมพันธ์กลับมารู้สึกรู้ตัวในการที่เริ่มมองเห็นวันเวลาเริ่มมองเห็นสิ่งที่มีคุณค่ากับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะก็เลยมีการกลับมาทบทวนนะครับกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอความรู้สึกดีๆกลับมาขอความรักดีๆกลับมาขอความรักของคุณคืนกลับมาเห็นค่าด้วยแต่ชาวราศีกรกฎเองมีไพ่ใบที่สามครับเป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยจะเห็นภาพของคนหนึ่งก็ถือถ้วยมากมายมาให้กับคุณแล้วไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์ความน้ำตาจมอยู่กับทะเลปีศาจจมอยู่กับรอยความเจ็บปวดความเสียใจหรือแม่น้ำทาราดื่มเดือดแล้วนะก็เลยทำนายแบบนี้กันว่ามีคนรักและเห็นคุณค่าคุณชาวราศีกรกฎพบเจอความรักที่มีมากมายมีความสุขมีคนเข้ามาสนใจเข้ามาจีบใครที่ยังไม่เปิดรับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอัศวินถือถ้วยหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านพ้นทะเลปีศาจผ่านพ้นทะเลที่แบบความทุกข์ความเสียใจขึ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยความรักจะเข้ามาแทนที่มันและดีกว่าเดิมดีมากขึ้นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำฉะนั้นอัศวินถือถ้วยหรือ Knight of Cups เป็นที่ทำนายว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอความรักสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งที่เสียไปสิ่งที่มันหายไปสิ่งที่ไม่ดีไปและอัศวินถือถ้วยหมายความว่ามีคนรักที่นำพาความสุขความรู้สึกดีมากมายนะครับมาโอบกอดมาช่วยเหลือทำให้ชาวราศีกรกฎหลายท่านมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความรักที่เฉลิมฉลองทำกิจกรรมดีร่วมกับคนรักส่วน King of Swords ใบต่อมาเนี่ยนะครับเป็นพลังงานของคนรักที่เคยพลัดพรากเรื่องราวต่างๆนานาไป ก็เลยทำนายแบบนี้เลยว่า King of Swords เห็นภาพของคนคนหนึ่งเขาถือดาบในมือเห็นไหมเขาเคยทำลายสิ่งที่มันดีๆทำลายเรื่องราวของกันและกันแต่ King of Swords หมายความว่าเขาเห็นคุณเนี่ย กำลังเจอคนรักใหม่ๆกำลังมีความรักใหม่ๆที่ดีมีความสุขเขาก็เจ็บปวดเขาก็เครียดเขาก็เสียใจเสียดายโกรธแค้นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะไม่อยากเสียคุณไปนะแต่ตอนมีกับ King of Swords หมายความว่าตอนมีไม่รักษาตอนเสียไปเพิ่งจะคิดได้เพิ่งจะรู้สึกรู้ตัว ก็เลยทำนายไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของสิบถ้วยหรือ Ten of Cups จะเห็นภาพของการเป็นอยู่ปิกนิกแบบครอบครัวการเฉลิมฉลองอยู่กับธรรมชาติอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนกับอบอุ่นกินข้าวทำกิจกรรมดีร่วมกับคนรัก ก็เลยทำนายว่าชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันสิบห้าสิงหาคมจนถึงสิ้นปีสองพันสิบแปดเนี่ยแล้วก็กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะ สิบถ้วยการมีความรักที่อุดมสมบูรณ์การมีความรักที่สมสำเร็จสมบูรณ์หลายคนอยู่ในความรักที่เป็นครอบครัวมากขึ้นอบอุ่นนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งดีๆแล้วอะ มีโอกาสซื้อบ้านสร้างครอบครัว วางแผนคู่ชีวิตแต่งงานมีบุตรนะครับหรือทำกิจกรรมดีร่วมกับคนรัก ช่วงนี้เลยทำให้ชาวราศีกรกฎท่านมีความรักที่ดีงามเต็มเปี่ยมมากมายที่มีคุณค่ามากพอสำหรับคุณมากกว่าการกลับไปเสียลงเสียเวลา กลับไปสี่ดาบ อย่าไปอยู่กับความทุกข์ที่เหมือนกับผ่านพ้นไปกับรักที่มันผ่านพ้นไปเลยนะ เช่นสี่ดาบหรือ Four of Swords หมายความว่าคุณเหนื่อยมาเยอะเจ็บมาเยอะทนเจ็บทนทุกข์มาอย่างยาวนานนะครับจากนี้ไปจงใช้สมาธิใช้สติให้มากๆนะครับในการที่ในเมื่อเวลามันพัดผ่านไปในเมื่ออดีตมันจบลงไปแล้วในเมื่อความทุกข์มันจบลงไปแล้วเนี่ยก็อย่ากลับไปเหนื่อยหรือทุกข์กับมันในปัจจุบันเลยนะ Four of Swords ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าจงเปิดกับปล่อยวางจนอยู่แบบพักผ่อนพักกายพักใจอยู่กับการใช้ชีวิตอย่างมีสติ อยู่กับปัจจุบันนั่นแหละ อะไรที่มันผ่านทุกข์ผ่านเหนื่อยผ่านเจ็บผ่านช้ำไปแล้วเนี่ย พักผ่อนหลับตานะครับอยู่กับกายกับใจนะครับอยู่กับตัวเองอย่างมีสตินะครับใช้หัวใจใช้สตินำพาไปสิ่งเหล่านี้ปัญหาเหล่านี้มันจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีและจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นกับคุณสิ่งที่ทำนายให้กับคุณ มาดูไพ่สามใบนี้ของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะครับว่า จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญเข้ามาทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะครับมีการที่หยิบสิ่งดีๆมาให้หยิบยื่นความรักการอุดมสมบูรณ์การเฉลิมฉลองมาให้กับคุณก็ได้ทำนายว่าเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยมีโอกาสได้รับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้นหยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าเริ่มเห็นทิศทางการเงินในทิศทางที่ดีแล้วและหกไม้เท้ากับ King of Pentacles ใบนี้จะเห็นภาพของการงานที่เดินหน้าโดดเด่นมีคนหยิบยื่นโอกาส นะครับสิ่งดีๆในชีวิตความก้าวหน้าในชีวิตมาให้นะครับฉะนั้นพระราชาถือเหรียญหมายความว่ามีโอกาสได้รับความรู้สึกดีๆคุณค่าคนรักเข้ามาเมตตาเข้ามาจริงจังมั่นคงสร้างครอบครัวสร้างชีวิตสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณมอบของขวัญให้กับคุณด้วยนะ มันเลยทำให้ความรักของชาวราศีกรกฎท่านเนี่ย เดือดซันในเรื่องของชีวิตด้วยนะ การเกิดบุตรการคลอดบุตรการเป็นเหมือนกับความอบอุ่นความเข้าใจความสบายใจการผ่านพ้นการแก้ไขอุปสรรคปัญหาไปได้อย่างดี ฉัน The Sun หมายความว่าชาวราศีกรกฎท่านเรื่องของดวงอาทิตย์อะได้เริ่มต้นแสงสว่างในชีวิตได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตได้กลับมาเปิดชีวิตกับตัวเองเข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นเรียนรู้และเติบโตมากขึ้นส่วนอะไรที่มันทนทุกข์หรือเสียใจหรือเจ็บปวดเนี่ย The Sun หมายความว่าอย่างน้อยมันก็เกิดความเข้าใจอย่างน้อยคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้และเข้าใจมากขึ้นว่ามันคือการที่เคยดูแลเคยรักษาแต่วันนี้อาจจะเสียกันไปรักษากันไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างน้อย The Sun หมายความว่าเขาก็กลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดีกลับมาขอความรัก แต่เก้าดาบครับมันเจ็บไปแล้วมันร้องไห้มันเสียใจไปแล้วกับสิ่งที่เรื่องราวที่มันถูกทำลายไปอ่ะ ชั้น Nine of Swords หรือไพ่เก้าดาบหมายความว่าถ้าเกิดยังรู้สึกร้องไห้หรือเสียใจหรือทุกข์อยู่เนี่ยคุณคงให้โอกาสจนเหมือนกับน้ำตามันหมดแล้วน้ำตามันคือคำตอบน้ำตามันหยุดไหลแล้วอะ ชั้นเก้าดาบหมายความว่าให้บอกว่าเรารู้สึกดีใจไหมที่เขากลับมาหามันก็เหมือนกับดีใจนั่นแหละแต่เหมือนกับมันหมดแล้วความเจ็บมันหมดแล้วความทุกข์มันหมดแล้วที่รักเธอนั่นเองครับ ชั้นเก้าดาบอย่าปล่อยให้วันเวลาหรือความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยมันทำลายเรื่องราวดีๆมันทำลายความรักของกันและกันเพราะถ้าเกิดชาวราศีกรกฎท่านออกมาจากความเจ็บความเสียใจความทุกข์และไปเจอโลกข้างนอกไปเจอโลกภายนอก คุณมีความรักคุณมีโอกาสดีในชีวิตเสมอครับชั้นทะเลแห่งความเสียใจทะเลแห่งความร้องไห้หรือร้องน้ำตาเนี่ยความผิดหวังความเสียใจที่คุณได้เจอเนี่ย มีคนรักมีคนเมตตาคุณอยู่ขอเพียงแค่คุณให้โอกาสตัวเองขอเพียงแค่คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองในการที่เป็นไพ่ The Fool ลองออกเดินทางดูสิลองเดินตามหาความรักเดินตามใช้ชีวิตดูสิลองใช้ชีวิตไปตามโชคชะตาไปตามดวงชะตาที่ผมทำนายให้ดูสิฉัน The Fool หมายความว่าการพบเจอเส้นทางแห่งโชคชะตาความฝันความสุขความสมบูรณ์สิ่งดีๆมีความสุขในชีวิตมันย่อมดีกว่าความทนทุกข์ความเสียใจความเสียเวลาไปตลอดชีวิตและสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ได้อะไรสุดท้ายแล้วมีแต่ความเจ็บ นะครับนั่นเอง ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่า growing up จงเติบโตขึ้นจากความผิดพลาดจากความเสียใจจากความเจ็บปวดและวันเวลาที่ผ่านมาครับมันจะทำให้คุณได้พบเจอความแข็งแกร่งนะครับพบเจอโอกาสในชีวิตประสบการณ์ดีๆในชีวิตเก็บมาเปลี่ยนแปลงพลังงานดีๆชีวิตให้คุณพบเจอความรักที่เหมาะสมคู่ควรดีกว่าทำนายว่าแนะนำแบบนี้ด้วยนะ ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ